ต้องบอกเลยนะคะว่าคุกรุ่นขึ้นมาอีกแล้วล่อค่ะสำหรับกรณีที่ตลกชื่อดังนะคะ อย่างคุณจั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้มค่ะ ที่ได้โดนแม่ค้าปูดองอ่องมันปูนะคะ ติดป้ายทวงหนี้เนื่องจากทำของให้ไปขายค่ะ แต่กลับไม่เคยได้เงิน ติดตามทวงเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เคยได้ จนต้องไปติดป้ายทวงเงินกลางห้างดังค่ะ และก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านของคุณจั๊กกะบุ๋มนะคะ นั้นก็ได้ไปแจ้งความกลับเจ้าหนี้ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ คุณจั๊กกะบุ๋มก็ได้มาร่วมเปิดใจในรายการโหนกระแสแล้วค่ะ เรียกได้ว่าล่าสุดนะคะ คุณจั๊กกะบุ๋มค่ะนั้นก็ได้ออกมาเล่าย้อนเหตุการณ์ความเดือดร้อนของตัวเองนะคะ ที่ตนเองนั้นถูกโกงธุรกิจจนสิ้นเนื้อประดาตัว ต้องขายของหาเงินเนี่ยมาใช้หนี้เป็นหนี้สินท่วมหัว โดยสิ่งที่ทำให้หลาย ๆ คนนั้นช็อกนะคะ ก็คือช่วงหนึ่งในรายการค่ะ ที่คุณจั๊กกะบุ๋มนั้นได้พูดกลางรายการดังว่าความเดือดร้อนของตัวเองเนี่ยคือต้องส่งหนี้รายวันวันละ 40,000 บาททำให้เป็นเหตุผลว่าทำไมตัวเองเนี่ยเวลาขายของได้เนี่ยเราถึงไม่คืนเงินให้เขา โดยคุณจั๊กกะบุ๋มได้กล่าวว่าปัญหานี้ผมได้บอกแม่ปูนาไปตั้งแต่วันแรกที่เขาเสนอเอาของมาให้ขายเพราะผมเนี่ยไม่มีทุนเลย ซึ่งผมก็เข้าใจว่าเขาตั้งใจมาช่วยเรา แม่ปูนาเข้าใจเราในเรื่องนี้มาตลอด ถ้าแม่เขาไม่รับรู้เนี่ยผมจะกล้าเอาของเขามาขายเพื่อหาเงินมาประทังชีวิตได้ยังไง ถ้าแม่ไม่รับรู้หรือไม่ยินยอม ผมจะกล้าเอาเงินที่ทำมาหาได้เนี่ยไปส่งเจ้าหนี้รายวันทั้งหมดได้ยังไง ซึ่งคุณจั๊กกะบุ๋มนะคะ ก็ได้อธิบายในช่วงนี้ค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะทางด้านของแม่ปูนานะคะ นั้นก็ได้ยืนยันว่าไม่ได้ยินยอมและทวงถามทวงเงินเข้ามาตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยเป็นต้นมา ยอดหนี้เขาท่วมไปหลักแสนแล้ว ทวงเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เคยได้สักบาท และสิ่งที่แม่ปูนาอยากจะถามก็คือทำไมเขาไม่ลำดับความสำคัญว่าจะต้องบริหารการเงินเนี่ยอย่างไร เอาเงินไปใช้หนี้เนี่ยก็เข้าใจได้ แต่เขาก็ต้องหักทุนมาให้เราไปต่อยอดทำของมาขายใหม่ด้วย และนี่นะคะก็คือบทสัมภาษณ์ของช่วงหนึ่งในรายการค่ะที่ทำให้หลาย ๆ คนนะคะ นั้นตกอกตกใจไม่น้อยเพราะยอดเงินที่คุณจั๊กกะบุ๋มนะคะได้ส่งหนี้รายวันเนี่ยมันจำนวนเยอะไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ